สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับแอนกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะแอนก็จะมาทำเป็น คลิปนะคะวิดีโอนะคะ ก็ของที่ใช้แล้วชอบนะคะ ประจำเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะ ก็คือเนื่องจากเดือนเมษาที่ผ่านมาเรามีวันหยุดยาวกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็เรา ค่อนข้างที่จะไปเที่ยวไปอะไรกันนะคะ ผิวของเราก็ค่อนข้างที่จะ ผ่านการโดนแดดโดนอะไรกันมาบ้างนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะแอนก็จะมาพูดถึงของที่ใช้แล้วชอบชิ้นแรกกันเลยนะคะ ก็เริ่มหัวเรื่องมาแล้วก็คือเป็น เมษายนเป็นหน้าร้อนใช่ปะเราก็ต้อง โดนแดดกันนะคะ แล้วก็ต้องเริ่มที่จะคล้ำนะคะ ก็ อันนี้นะคะเป็นใช้แล้วชอบชิ้นแรกนะคะ ของแอนก็คือตัวครีมกันแดดนะคะของ Banana Boat นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็แอนได้มาจากวัตสันแหละราคา100กว่าบาท117 บาทนะคะ ก็เป็นครีมกันแดดที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ มี SPF นะคะ 50 UVB แล้วก็ PA บวกบวกนะคะ ก็เป็นกันแดดที่แอนค่อนข้างชอบนะคะ แล้วมัน บีบให้ดู เนื้อเป็นสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่าย แล้วก็ซึมไปกับผิวของเราเลยนะจ๊ะ แล้วก็กันแดดได้ค่อนข้าง ดีเลยนะคะ แอนรู้สึกว่าผิวของแอนไม่ดำขึ้นนะคะ แต่ไม่ชอบอย่างนึงกลิ่นมันแรงหน่อยนึงนะคะ แต่ว่า ก็นี่แหละค่ะ ก็เป็น มันมีส่วนผสมของ อะไรอะว่านหางจระเข้ก็ช่วยให้ผิวของเราไม่ไหม้จากการโดนแสงแดดด้วยนะจ๊ะ โอเค ชิ้นที่2นะคะ ก็ เราผิวเราเสียจากการที่เราไปเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์กันใช่ปะคะ ก็สำหรับอันนี้นะคะ ก็เป็น ชิ้นที่2ของแอนนะคะ ที่ใช้แล้วชอบนะคะ ก็เป็น มาสก์นะคะของ My Beauty Diary นะคะ สูตร Black Pearl Mask นะคะ ก็อันนี้เป็นสูตรเพื่อ ถ้าจะไม่ผิดให้ผิว ดูขาวขึ้นก็คือช่วยเปล่งประกายความขาวนะคะ คืนความยืดหยุ่นและกระจ่างใสนั่นเองนะคะ ก็ผิวของเรามันอ่อนล้านะคะ จากการโดนแสงแดดมามากนะคะ ก็ เอาไอ้เจ้าตัวมาของ Diary เนี่ยนะคะ มา มาร์กก่อนนอน ตื่นเช้ามาผิวของเราสดชื่นเปล่งปลั่งนะคะ ก็คือชอบนั่นแหละค่ะตอนนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือที่มันเป็นฝ้าๆพอดีแอนหยิบออกมาจากตู้เย็นนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับพวก เครื่องสำอางกันแล้วนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็ อุ้ย อ๋อ ก็มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ ก็เป็น ดินสอนะคะ เขียนขอบตานะคะ ของ เหมยลินดานะคะ ก็เป็นแท่งลักษณะแบบนี้นะคะ สีดำนะคะ ก็เป็น Quick อายไลเนอร์นะคะ Super Waterproof นะคะ ก็คือตัวนี้แอนใช้แล้วนะคะ ก็ของแอนที่แอนมีของ E2E อีกตัวหนึ่ง E2E นะคะ ค่อนข้างมันจะเลอะตรงใต้ตานิดนึง แต่ว่าตัวนี้ของเหมยลินดาใช้ได้ค่อนข้างดีค่ะ ไม่แพนด้าสามารถเขียนเป็นinner liner ได้ด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ชื่นชอบแล้วก็ดำสนิทด้วยนะคะ ตอนนี้ใช้ดีเลย แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะของ เหมยลินดาตัวนี้นะจ๊ะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็เป็น อายแชโดว์นะคะที่แอนชื่นชอบอีกตัวหนึ่งก็เป็นของนี่เลยแทนแทน Sivanna Color นะคะ ก็เป็นไอเบอร์ที่แอนซื้อนะคะ เป็นเบอร์ 02 ก็สีมันค่อนข้างที่จะชัด แล้วก็เขียนแล้ว สีมันสวยเลยทีเดียวอ่ะ นี่ เป็นสีค่อนข้างที่จะติดชัดนะคะ แล้วก็ให้ pigment ดีด้วยนี่ วันนี้แอนก็แต่ง โอเค สีออกมาประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็ราคาถูกแหละ แต่มันก็จะมี fall out นิดนึงก็คือเวลา ใส่ไปมันก็จะตกตกตกตรงนี้นิดนึง แล้วก็เคาะให้ดีๆแล้วกันนะคะ แต่ว่าใช้แล้วแล้วก็ชอบจริงๆค่ะสำหรับตัว Sivanna Color ตัวนี้นะคะ Sivanna โอเค ชิ้นต่อไปนะคะ ก็มี Sivanna อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็น blusher นะคะ blush on นั่นเองนะคะ ก็อันนี้เป็นสีนี่เลยนะคะ เบอร์ 08 นะคะ Mineral Blush นะคะ ก็ตัวนี้มันเป็นblush แล้วก็มีตัว shimmer มีไฮไลท์ในตัว นี่แหละค่ะ ก็อย่างที่ว่านะคะ แอนก็ไม่ได้ปัดแบบทั่วแก้มหรอก แต่ว่าแอนก็เอาใช้เป็นไฮไลท์อะค่ะ แต้มๆ ปัดๆ ไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะวิ้ง เดี๋ยวให้ดูสีเวลาเกลี่ยผสมกัน จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ เหลือบๆ ก็ให้สีที่ค่อนข้างสวยค่ะ ก็เป็นตัวที่แอนชื่นชอบอีกตัวหนึ่งนะคะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมา ก็ลุค summer ใช่ไหม เราก็ต้องไปให้แบบดู glow glow อะไรนิดนึงนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ก็เป็น blush อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แอนใช้ปัดก่อนที่จะลงไอตัว Sivanna นะคะ ก็อันนี้นะใช้เป็นประจำทุกๆวันเลยนะคะ ก็เป็นของ Essence นะคะ สี 60 นะคะ Light สี Light Cherry นะคะ ก็เป็นสี 60 ออกมาประมาณนี้นะคะ แอนแต้มแค่นิดเดียวเองค่ะ แล้วก็ปัดได้อยู่ติดทนทั้งวันเลยทีเดียวนะคะ สีนี้นะคะ แต่มันก็มีหลุดบ้าง แต่ว่ามันก็จะมีสีแบบ อันนี้ก็ปัด เห็นไหม สีมันก็ยังอยู่ นั่นแหละค่ะ โอเค ต่อไปเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เป็นอันนี้นะคะ เป็น bronzer powder นะคะ ก็คือเป็นของนี่เลยนะคะ ก็เป็นของ Catrice นั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้แอนซื้อมานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ใช้มา <laughs> ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง แต่พอดีเดือนนี้ได้กลับเอามาใช้นะคะ ก็คือได้เอามาแต่งหน้าให้ดู ก็เป็นตัวที่ชื่นชอบนะ มันเป็นสีแบบน้ำตาลแบบอย่างเงี้ย มันกลืนมันไม่ดูเหลืองไม่ดูแดงเกินไปอ่ะ พอมันปัดแล้วมันดูแบบโอเคกับเรา วันนี้ก็ shading มานิดนึงนะจ๊ะ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นเบอร์ 020 นะคะ เป็น Deep Blonde สีนั่นแหละค่ะ ก็อย่างที่บอกนะ ถ้าใครติดตามแอน แอนก็ไม่ค่อย ที่จะลง bronzer เท่าไหร่นะคะ ปกติก็ เขียนคิ้วปัดแก้มนะคะ อายไลเนอร์บางวันก็ไม่กรีดนะจ๊ะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับเครื่องสำอางที่ใช้แล้วชอบนะคะ ประจำเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ ก็ สำหรับใครๆนะคะ แอนอยากบอกเพื่อนๆจังเลยว่า ใครที่มีช่วงนี้แอนกำลังอยากที่จะทดลองเครื่องสำอางใหม่ๆนะคะ ก็ใครมีอันไหนที่น่าสนใจมาแนะนำแอนได้นะคะ แอนก็อยากที่จะไปลองซื้อมาใช้ดูแล้วก็มาพูดมาบอกให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้ฟังกันนะคะ โอเคค่ะ ไม่มีอะไรพูดแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบนะคะวิดีโอของแอนก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย